สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Hero Quest ครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ Idle RPG อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้จะเปิดให้เล่นอยู่บนสโตร์ไทยด้วยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ตัวเกมก็จะเป็นแนวจัดทีมแบบว่าตัวละครน่ารักน่ารักออกไปต่อสู้นั่นเอง ใครที่สนใจนะครับก็โหลดได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็กด Start เข้าไปเลย เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศด้านในตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ แบบฉบับของเกม Idle ก็คือตัวละครเนี่ยด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเดินเก็บเลเวลไปเรื่อยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดตรงกล่องตรงนี้เพื่อรับของรางวัลได้เลยนะครับเนี่ยกดปุ๊บ แล้วก็รับของรางวัลที่มันมีการฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็รูปแบบตัวเกมอีกอันนึงนะครับก็คือให้เรากด fight ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นการแบบว่าให้เราไปจัดทีมนะครับไปต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูปุ๊บนี่ฮะ มันก็จะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวละครเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวละครของเรานะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกตัวละครฝั่งคู่ต่อสู้นะครับผมซึ่งในส่วนของตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะกดสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงได้เลยนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนลงนะครับ แล้วก็สลับตำแหน่งได้เลยนะครับให้เขายืนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการใส่แบบว่าเรียกเป็น rune แล้วกันนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเรานะครับ ให้กับ ID ของเราอะนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้ามาเพื่อที่จะมาทำการแบบอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะ โดยการใช้ไอ้เจ้าขวดอันนี้นะครับ กดอัพไปนี่ครับประมาณนี้นะครับผมโอเค อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปลองต่อสู้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็กด start ตรงนี้นะฮะนี่ ในส่วนของระบบการต่อสู้นะครับ มันก็จะทำการต่อสู้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งเราก็คือมีหน้าที่แค่นั่งดูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดแบบว่าคูณ1นะครับเร่งความเร็วนะครับคูณ2ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด skip ข้ามได้ด้วยนะเนี่ยฮะตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าจะกด skip ข้ามได้เมื่อตอนไหนนะครับ ซึ่งมันจะบอกไว้ว่าจะกดข้ามได้ตอนเลเวล28 นะครับ หรือถ้าเราอยากข้ามได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็น VIP 2 นะครับ ก็ข้ามได้เลยประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือผมยังข้ามไม่ได้เพราะว่าเลเวลผมยังไม่ถึงนะครับ มันก็จะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะใช้ skill อะไรไปนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ นี่คือในส่วนของรูปแบบการต่อสู้นะครับ สู้เสร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลอะไรพวกนี้มานั่นเองนะครับผมเรียบร้อยนี่ เมนูกิลเปิดแล้วนะครับ เราลองกดเข้ามาตรงนี้ฮะตรงตัวเมืองนะครับ ตรง city นะครับผมเขาก็จะมีสอนนะครับเนี่ยกดเข้าไปตรงกิลนะฮะ เราสามารถที่จะเข้าไปสมัครอยู่กับกิลชาวบ้านชาวช่องเขาได้ หรือว่าเราจะกดสร้างกิลเองก็ได้ครับเนี่ยกด create ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ผมยังไม่เข้ากิลของใครนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปิดกาชาหน่อยนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ครับนี่ มันจะพาเราเข้ามาหน้าเปิดกาชาเลยครับเห็นไหมก็ในส่วนการเปิดกาชานะครับ มันจะมีให้เราเนี่ยใช้เพชรตรงนี้นะครับ ในการเปิดหรือว่าใช้เจ้านี่ครับ สะสมไปเรื่อยเวลาเราไปต่อสู้แหละเดี๋ยวเราก็ได้มานะครับไหนผมลองกดตรงนี้ที่เปิดได้ปะยังไม่ได้นะครับต้องใช้ไอ้เจ้าตรงนี้ก่อนนะฮะเนี่ยลองเปิดให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บผมคิดว่าผมคงได้ตัวละครมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกมั้งเฮ้ย โอ้ได้ตัวละครแบบ5ดาวมาเฉยเลยว่ะไม่ธรรมดานะครับลองดูอีกสักรอบหนึ่ง อันนี้4 5ดาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเศษชิ้นส่วนนะเมื่อกี้ได้ตัวละครมานะครับ ปึ๊บนี่ครับมาอีกแล้ว1ตัวนะฮะ นี่ก็เป็นแค่ระดับ R เท่านั้นนะครับผมลองเปิดดูแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับเนี่ย มันก็จะมีหลายระดับให้เราเข้ามาดูนะครับเปิดไป ปึ๊บโอเคเฮ้ยตัวใหม่เว้ย นี่โอเคประมาณนี้นะครับอ่ะผมก็เอาไว้คร่าวๆนะครับผมในส่วนของการเปิดกาชาเนาะนะครับใครมาเปิดก็เปิดได้ทีนี้ตัวละครเราได้มาเพิ่มแล้วนะครับเราลองกดเข้ามาดูตรงนี้ครับตรงฮีโร่เนาะนะครับนี่ฮะมันก็จะพาเราเข้ามานะครับซึ่งตัวละครที่เราได้นะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับซึ่งตัว5ดาวก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นแค่ระดับ R เฉยๆนะครับเนี่ย ตัวนี้แบบเจ๋งๆเนี่ยมันต้องประมาณนี้ครับระดับ
華麗な踊り。
SR อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เนี่ยตัวนี้จะเป็นในส่วนของSR
俺はな、
เหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะมาทำการอัปเกรดนะครับเนี่ยกดอัปเกรดได้เลยนะครับผม
剣の達人になる男だ。
ตัวไหนที่มันอัปเกรดได้อย่างเงี้ย
華麗な踊り。
ตัวนี้นะครับก็ ตอนนี้เลเวล10นะครับเราสามารถปลด limit ได้ก็คือกดอัปเกรดตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ของตรงนี้ตามที่มันบอกเนี่ยกดไปเลยเห็นไหมครับประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่พวกอาวุธต่างๆได้นะครับถ้าเกิดมีให้ใส่นะแล้วก็กดใส่ให้กับตัวละครได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยครับกดใส่
かっこよさは弓、勇敢は矢になる。
ปึ๊บเรียบร้อยก็เพิ่มความสามารถให้กับเขานะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีการแบบว่าเนี่ยกดอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเพิ่มดาวอ่ะจาก3เป็น4อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเราต้องมี เศษของตัวละครด้วยเนาะนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเข้ามากดรับนะของรางวัลเพิ่มเติมนะครับเนี่ยจากตัวละครนะครับที่เรามีอยู่นะครับผมเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยฮะกดรับได้เลยเห็นไหมรับเพชรอะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่ากดเพิ่มในส่วนของ skill นะครับคือตัวละครที่เรามีคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ผสานพลังกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ skill อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเมนูสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงก็เราสามารถส่งเขาไปแบบว่าทำ quest ทำงานได้นะครับผมมันจะมีให้ไปอยู่แล้วก็มีระบบตรงนี้ด้วยครับมีการ trade ด้วยแต่ว่าผมยังไม่เคยลอง trade ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมีขายของขายอะไรด้วยนะครับอันนี้ต้องลองเล่นดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับผมแล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราสามารถมาอัปเกรดได้ด้วยนะเนี่ยครับ เห็นไหม อัพได้แบบนี้ครับผม คือเราใส่ตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้กับตัวละครของเราได้นะครับมันจะมีช่องให้ใส่อยู่นะครับผมเดี๋ยวกดเข้ามาดูก่อนนะ
華麗な踊り。
เนี่ยฮะเป็นช่องแบบนี้ครับให้ใส่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีช่องอยู่นะครับกดเข้าไปแล้วก็ใส่ให้เขาได้เลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะมีอันนี้นะครับเป็นด่านเข้ามาอีกนะครับมี
自然の賜物。
arena ด้วยนะครับแล้วก็ให้เรามีตรงนี้ครับไต่ tower ไปเรื่อยๆครับเนี่ยเข้าไปต่อสู้นะครับผมประมาณนี้ลองกดเข้าไปดูเนี่ยครับแล้วก็ไต่ tower สู้ไปเรื่อยครับ นะกด skip ข้ามได้ด้วยนะอันนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้ครับผมสู้เสร็จก็ได้ของรางวัลมา แล้วก็ตรงเมนูตัวเมืองเนี่ยนะครับจะมีในส่วนของนี่ฮะเมนูแยกย่อยตรงนี้ด้วยนะครับให้เราสามารถที่จะกดเข้ามารับของรางวัลได้นะครับมีทั้งของรางวัลที่แบบให้เรา login เข้าไปรับนะครับแล้วก็เนี่ยมีอีเวนต์อย่างเงี้ยนะครับแล้วลองกดเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันจะมีของแจกอยู่เห็นไหมฮะเนี่ยเรากดเคลมได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเอาไปเปิดกาชาเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผม อันไหนที่มันสามารถกดรับได้อย่าลืมกดเข้ามาดูนะฮะมันจะเป็นแบบสี แดงๆขึ้นมานะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็คือกดเข้ามารับได้เห็นไหมเดี๋ยวกดเข้ามานี่ครับเคลมได้เลยประมาณนี้นะครับผม เมนูแยกย่อยเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีแพ็กเกจอะไรเงี้ยให้เรามารับฟรีแต่ว่าผมรับฟรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest นะกดเข้ามาดูครับนี่กดรับไปเลยนะครับอันนี้ก็คือเปิดกล่องได้แล้วก็เปิดไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับรับไปเลยนี่ครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับผมachievement นะครับเนี่ยกดเข้ามารับมาดูเลยนะฮะอันนี้รับได้อีกแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมเข้ามาสำรวจด้วยกันละกันนะครับคร่าวๆของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับแล้วก็มีเมนูอีกอันนึงนะครับตรงนี้ครับ World Map นะครับกดเข้ามาดูได้นี่เห็นไหมมันจะมีในส่วนของ Adventure Quest ตรงนี้ให้เราเข้าไปด้วยนะเนี่ยครับไปรับของรางวัลรับ EXP อะไรเงี้ยเนี่ยเราก็เข้าไปสู้ได้เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ากด skip ข้ามได้เปล่าได้เหมือนกันนะครับนี่เรียบร้อยได้มาแล้ว EXP แล้วก็ได้ของมาด้วยประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมเอาล่ะยังไงก็คลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับใครสนใจไปโหลดได้เลยเนาะยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยกันละกันนะครับไปละคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนครับ